ก็สวัสดีครับ คลิปนี้พามาดูสกูตเตอร์คลาสสิกรุ่นใหม่จากค่าย Lambretta ที่เปิดตัวได้แบบ shock price ในงาน Motor Expo 2025 ที่ Impact Challenger Hall เมืองทองธานี และนี่คือ Lambretta J200 นั่นเอง โดยต้องบอกก่อนว่ารถตระกูล J ของทาง Lambretta นั้น เป็นตระกูลที่มีมานานแล้วนะครับ ถ้านับตามปีเนี่ยก็ตั้งแต่ยุค 60 นู่นเลย โดยในบูธ Lambretta ก็จะนำรุ่น J100 มาโชว์ด้วย คือเราจะเห็นได้เลยว่าดีไซน์สุดคลาสสิกของ J200 นั้นได้ DNA มาจากรุ่นในตำนานอย่าง J100 แบบเต็มๆเลยก็ว่าได้ detail ต่างๆ ให้ความเรียบหรูพรีเมียมตามสไตล์สกูตเตอร์แบรนด์อิตาลี เส้นสายตัวรถลงตัว งานประกอบต่างๆ ถือว่าทำได้เนียนตามาก และรุ่น J200 ก็ยังมากับเอกลักษณ์ของทาง Lambretta อย่างการออกแบบโครงสร้างฝาข้างเหล็ก หรือที่เราจะรู้จักกันในชื่อของ Steel Body นั่นเอง โดย Lambretta J200 คันนี้จะมากับเครื่องยนต์ 1 สูบ ขนาด 174.5 ซีซี ที่ระบายความร้อนด้วยน้ำและจ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีดจาก Bosch ด้วยกับตัวรถไซส์นี้ทรงนี้นะครับ ถือว่าให้เครื่องยนต์มาได้แรงใช้ได้เลยสำหรับผมคิดว่าเครื่องยนต์บล็อกนี้เนี่ยค่อนข้างครอบคลุมกับการใช้งานที่หลากหลายนะครับ จะออกทริปใกล้ไกล หรือจะขี่กินกาแฟแถวบ้าน ขี่รับส่งลูกไปโรงเรียน หรือจะขี่แอคสาวตามหมู่บ้าน จะแบบไหนก็ชิลๆครับ ส่วนในเรื่องของฟังก์ชันก็ต้องยอมรับครับว่าโดดเด่นจริงๆ เพราะว่า Lambretta J200 คันนี้เนี่ยมากับฟังก์ชันที่มากมายเกินห้ามใจ โดยเริ่มจากหน้าจอแสดงผลนะครับ หรือว่าเรือนไมล์ให้มาเป็น TFT Digital หรือว่าจอสีที่ให้ความสวยงามและความคมชัด รองรับการเปลี่ยนธีมหน้าจอ สามารถปรับความสว่างได้ และยังเลือกได้ถึง 3 ภาษา ได้แก่ภาษาอังกฤษ ภาษาอิตาเลียน และภาษาไทย พร้อมระบบบลูทูธที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน เพื่อแสดงรายชื่อโทรเข้าหรือการสั่งรับสายตัดสายได้จากสวิตช์ที่แฮนด์โดยตรง ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ได้จริงๆครับ ส่วนเรื่องของระบบไฟแน่นอนอยู่แล้วครับ Lambretta J200 คันนี้มากับไฟส่องสว่างรอบคันแบบ Full LED ให้ความทันสมัย สวยงาม และส่องสว่างได้แบบชัดเจน ในเรื่องของระบบกุญแจนะครับ เป็นแบบ Smart Key ตัวรีโมทจะมีลักษณะกลมๆ สีแดงแบบนี้ ส่วนในเรื่องความปลอดภัยนั้นก็ไม่ธรรมดาครับ เพราะว่ามากับระบบเบรกที่เป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง พร้อมด้วย ABS แบบ Dual Channel และยังพ่วงมากับระบบป้องกันล้อหมุนฟรี หรือว่า Traction Control ที่สามารถเปิดปิดได้ ในเรื่องของระบบกันสะเทือนมากับโช้คหน้าแบบ Double Arm Link เอกลักษณ์โดยตรงของทาง Lambretta เขาช่วยสร้าง balance ที่ดีในการ control รถ และยังสามารถปรับค่า preload ของสปริงโช้คได้ทั้งโช้คหน้าและโช้คหลัง แน่นอนครับว่าปรับได้ถึง 5 ระดับเลยทีเดียว และยังมีgadget เล็กๆ น้อยๆ นะครับ ที่แอบซ่อนมากับตัวรถอย่างช่องเก็บของด้านหน้า ที่มาพร้อมกับ USB port charger มีทั้ง Type A และ Type C เลยนะครับ เอาเป็นว่ามีสายแบบไหนเนี่ยก็สามารถใช้ได้แบบชิวๆ ส่วนถ้าเป็นถังน้ำมันนะครับ อันนี้ก็แอบตกใจนะ เพราะว่าขนาดความจุเนี่ยเขาให้มาถึง 9 ลิตรเลยทีเดียว แถมยังเป็นถังน้ำมันด้านหน้าอีกด้วย เปิดออกมาแล้วก็จะประมาณนี้เลย และในเมื่อถังน้ำมันถูกวางไว้ด้านหน้า ช่องเก็บของใต้เบาะจึงมีขนาดที่ใหญ่มากๆครับ สามารถเก็บสัมภาระได้แบบชิวๆ จะซื้อผักซื้อแกงใส่ใต้เบาะสบายๆเลยครับ เอาเป็นว่ากับ Lambretta J200 คันนี้ ผมถือว่าเป็นสกูตเตอร์คลาสสิกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ไม่ว่าจะเป็นงานดีไซน์ ตัวเครื่องยนต์ หรือว่าฟังก์ชันต่างๆ ที่ให้มา พร้อมด้วยระบบต่างๆ ที่ช่วยเหลือในการขับขี่ และสุดท้ายก็คือเรื่องของราคาค่าตัวที่ทำให้มันน่าสนใจมากๆ กับราคาพิเศษช่วงเปิดตัวเพียง 99,800 บาทเท่านั้น จากปกติ 109,800 บาท ซึ่งราคานี้เนี่ยจะพิเศษที่งาน Motor Expo 2025 นะครับ วงเล็บนะ อันนี้ถามเซลล์มา หลังจากนั้นก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่าจะมีการให้โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้อีกหรือเปล่า ก็นั่นแหละสำหรับท่านที่สนใจก็รีบเดินไปที่บูธ Lambretta ในงาน Motor Expo 2025 นี้ได้เลยนะครับ คือตัวงานเนี่ยจัดที่ Impact Challenger Hall เมืองทองธานีนะครับ อันนี้เผื่อใครที่ยังไม่รู้เนาะซื้อบัตรเข้างานได้ 100 บาทนะจ๊ะ ก็ไปดูตัวจริงกันได้ หรือถ้าใครสนใจเนี่ยก็จัดไปได้เลยนะครับ เพราะว่าราคานี้เนี่ยผมเชื่อว่ามันคุ้มค่าที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้ว ส่วนเรื่องของสีสันนะครับ ก็จะมีให้เลือกหลากหลายสีเลย อย่างตัว Premium Type เนี่ยจะมากับลักษณะการตัดด้วยสีโครมหรือว่าโครเมียมนะครับ จะมีความเงาเงาแวบๆ นิดๆหน่อยๆ ให้ความหรูหราใช้ได้เลย โดยจะมีให้เลือก 2 สีได้แก่สีขาว Gemma White และสีดำ Super Black ส่วนถ้าเป็นตัว Sport Type จะมีการตัดด้วยสีดำนะครับ อารมณ์แบบดำด้านนิดๆ ดูดุดุหน่อย จะมีให้เลือกกันถึง 4 เฉดสี ได้แก่สีขาว Gemma White สีดำ Super Black สีเทา Light Grey และสีน้ำตาล Cocoa Brown เอาเป็นว่าเพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็ต้องรีบไปจัดนะครับ เพราะว่าราคานี้เนี่ยถือว่าดีงามพระราม 8 มากๆ ย้ำราคาอีกทีนะครับ 99,800 บาทเท่านั้น ราคานี้เป็นราคาพิเศษช่วงเปิดตัวจากเดิม 109,800 บาทเลยนะ โปรดีขนาดนี้ยังไงก็ต้องจัดแล้วล่ะ ส่วนเรื่องของเรทราคาผ่อนก็ต้องบอกเลยว่าผ่อนสบายมาก อัตราดอกเบี้ยเนี่ยจากที่แอบดูนะ เขาคิดเป็นรายปีนะครับ ตารางผ่อนที่ผมไปเห็นมาเนี่ย รู้สึกว่าผ่อนเริ่มต้นประมาณ 2,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง จะเรียกว่าผ่อนแบบสบายๆ แต่ได้สกูตเตอร์แบรนด์อิตาลีที่มีฟังก์ชันครบๆ เครื่องยนต์ใหญ่ ระบบความปลอดภัยที่ดีมากขนาดนี้ เอาเป็นว่าไม่จัดไม่ได้แล้วครับ จะเงินสดหรือเงินผ่อน ผมว่ายังไงก็คุ้มอยู่ดี และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกับ Lambretta J200 คันนี้ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมเองก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ